โหด่านนี้ด้วย ด่านนี้เหี้ยอยู่นะ รอบยาวนะ โอ้ครับผมฝั่งนู้น อ้าวเอานี่มานี่หว่าตีตาบอดมา ลืมเปลี่ยนเซตไม่เป็นไร เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ อืมอะไรวะ หลุดนะเนี่ย อยู่ข้างล่าง
เฮ้ย พี่เจอเงาดำๆในห้องอาบน้ำแล้วว่ะ
เจอห้องนึง ห้องอาบน้ำแล้วเหรอ
ใช่คือไม่ต้องอาบน้ำเลยอยู่ดีแบบแค่หันไปมันก็มีแล้วใช่ป่ะเงาดำๆในนั้นอะ
ใช่ ไม่มีใครช่วยเลยเฮีย
เฮ้ยแม่งโยกหัวใส่ซัดดิ เพื่อน ไอ้อย่าให้มันมาหลอกเราเล่นๆอย่างนี้ ประตูไปซัด ประตูเออ ปะโถเอ้
ช่วยเพื่อนว่ะ
ย ทำไมมึงไม่ซัดวะเออว่าแล้วแม่งต้องหลอก ไม่ยอมซัดก่อนแซม
ตายเลย
พอมีอีนี่วาร์ปได้ ใส่หมวกไอ้เหี้ย ที่
คือ มันนี่เว้ย มันต้องหาเครื่องถอด แต่ประเด็นก็คือถ้ามันไม่ถอดถ้าเครื่องปั่นไฟไม่ทำงานไม่เสร็จ เอ้ย นี่เขาอหล่อนเฮียอะไรวะ ประเด็นคือถ้าไม่ถ้าถ้าถ้า ถ้าไอ้เครื่องหัวบนหัวไม่ทำงานมองไม่เห็น มองไม่เห็นไอ้นี่ครับ ออร่าตู้ออร่าปลด โคตรสวยอะ เฮ้ยผมไม่ได้เอา add-on นั้นมาเว้ยผมเอาไอ้นี่มา อืมวิ่งถึงแล้ว โคตรสวยอะ ยังไงก็ช่วยผมจะ จระเข้ตายยากเหรอไม่ใช่ ไม่รู้ตัว ไอ้เหี้ยอันนี้โหดจริง ไม่ประเด็นคือเราฆ่าไอ้นั่นเร็วเว้ยมันเอาไอ้ ไอ้แบบเจ็บเจ็บเจ็บตั้งแต่เริ่มเกม แล้วมันก็ปั่นไม่ได้แล้วปั่นหัวทำงาน ไม่เสียบ แทงหลัง เครื่องไม่ได้ปั่นบูนไม่ได้ถอนไอ้เหี้ยของจริงจัด เก็บห้าคีนนะคีนจัดเครื่องไม่แตะ ไม่คิดว่ามันจะไม่ไม่คิดว่ามันจะไอ้นี่ขนาดนี้ เอาโทเทมมาหมดเลยแล้วก็เอาเอาเอาปลดโทเทมมา งานเป็นกินกินนะ เหี้ยอะไรวะ คนจีนพิมพ์อะไร